สาธิตการเดินทางมาเรียนซ่อมมือถือนะครับมาร้าน Doctormobile คลินิกนะครับ เส้นทางที่จะแนะนำตอนนี้จะเป็นเส้นทางทางน้ำมาได้ด้วยนะครับ ก็มีเรือด่วนนะครับเรือด่วนเจ้าพระยา สามารถนั่งได้นะครับที่ท่าเรือด่วนนะครับ จะมีทั้งนนทบุรีนะครับปากเกร็ด วิ่งมาเกียรติกายนะครับ หรือว่าจะมาจากทาง ราชวงศ์นะครับ ทาง พระประแดงแถวๆนั้นนะครับ ก็มาได้เหมือนกันนะฮะ ก็นั่งเรือด่วนนะครับลงท่าศิริราชนะครับ ลงท่าโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เรือด่วนก็อย่างนี้นะครับถ้าลงที่ท่าศิริราชแล้วนะครับ ก็ นี่ครับท่าเรือด่วนนะฮะออกมานะครับ ออกมาที่ท่าเรือด่วนนะครับ ก็ เดินตามถนนหน่อยหนึ่งนะครับ นี่จะมีร้านค้าขายของกินเพียบนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับตรงนี้ ศิริราชคณะพยาบาลนะครับ ก็วิ่งตามเดินตามถนนมานะครับเดินตามถนนมานะฮะ ที่ถนนตรงนี้นะครับผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตรงมาเรื่อยๆผ่านเซเว่นผ่านธนาคารทหารไทยนะครับ หรือบางคนจะเดินทำตรอกวังหลังกินขนมก็ได้นะครับอันนี้ตรอกวังหลังก็แล้วแต่ถ้าเราเดินนะครับ ตรอกวังหลังนะครับของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เลือกได้นะครับเข้าไปที่ตรอกวังหลังกันไปนะครับ ของเราถ้าเรา มาธรรมดานะครับไม่ช้อปปิ้งใดๆไม่กินของอร่อยใดๆก็ มาที่สี่แยกนี้นะครับ ที่สี่แยกนี้นะครับเรียกว่าสี่แยกศิริราชนะครับถ้าเราเดินเดินมานะครับเดินเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็เลี้ยวโค้งตรงนี้นะครับเลี้ยวตามถนนไป นะอมรินทร์นะครับ นี่เขาเรียกว่า อรุณอมรินทร์นะครับ 22นะครับ22เราก็ตามเส้นนี้มานะครับผ่านธนาคารธนาชาตินะครับ ก็จะมี ท่ารถสามล้ออยู่บริเวณนี้นะครับเป็นท่ารถสามล้อ ซึ่งเราสามารถนั่งได้นะครับ หลายๆคัน รถทรงนี้นะครับอาจจะเป็น หลังคาสีเหลืองหลังคาสีน้ำเงิน ถามคนขับว่าไป แยกโพสามต้นหรือเปล่าก็ไปกันทุกคันนะครับก็ไปนั่งได้ ก็ ค่าโดยสาร6 บาทนะครับนั่งไปถ้าเรานั่งสามล้อตรงนี้นะครับ นั่งละนะครับก็จะวิ่งตามถนนนี้มานะครับ มาที่เส้นอรุณบรินทร์เรื่อยๆนะครับ เส้นตรงนี้นะครับเราก็จะผ่านวัดระฆังมานะครับ ชุมชนวัดระฆังนะครับ วัดระฆังโคสิทารามของหลวงพ่อโตนะครับ เราก็ตรงมาเรื่อยๆอันนี้นั่งรถสองแถว สามล้อเล็กเมื่อกี้นี้นะครับ ก็นั่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเข้าเขตตรงนี้ก็จะเป็นกองทัพเรือนะครับ กองทัพเรือเราจะเห็นป้ายนะครับ เขียนว่า กรมอู่ทหารเรือนะครับอย่างนี้นะครับ กรมอู่ทหารเรือ นะครับ เราก็ไปเราก็วิ่งตรงมานะครับสามล้อของเราก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสะพานหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วลงนะครับมีสะพานนิดนึงแล้วก็ลง พอลงสะพานปุ๊บนะครับ วิ่งตรงมานะสามล้อเราวิ่งตรงมาเรื่อยๆอันนี้ยังถนนเดิมนะครับตรงอย่างเดียวมาเรื่อยๆนะ อรุณอมรินทร์ ก็จะเจอ ไฟเขียวไฟแดงนะครับไฟเขียวไฟแดงหนึ่งสามล้อทุกคันก็จะเลี้ยวขวาไปครับเลี้ยวขวานะแล้วเรานั่งสามล้อมาก็จะเลี้ยวขวากันทุกคนนะครับ เลี้ยวขวามาเลยครับ ที่เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับหลังจากเลี้ยวขวามาแล้ว ก็จะผ่าน เป็น สถานีตำรวจ สน.บางกอกใหญ่นะครับตรงนี้สน.บางกอกใหญ่ นะ รู้สึก Google นี้เขาไม่ได้วิ่งเส้นนี้นะครับ <laughs> อาจจะดูซ้อนๆกันหน่อย ที่สถานีรถไฟฟ้า บางกอกใหญ่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าถนนวังเดิมนะครับถนนวังเดิม เลี้ยวมาหนึ่งเลี้ยวนะครับผ่านถนนวังเดิม นะฮะ แล้วก็จะมาอยู่ที่สี่แยกไฟเขียวไฟแดงตรงนี้นะครับที่ไฟเขียวไฟแดงตรงนี้เนี่ย ก็ จะมีป้ายเขียนว่าเลี้ยวขวาเนี่ยไปพานนกนะครับนะ เลี้ยวขวาไปพานนกนะ เราก็จนถึงตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวสำล้อมันก็จะเลี้ยวขวาละนะครับ เลี้ยวไป นะครับ พอเลี้ยวปุ๊บนะครับก็จะมาที่อิสรภาพ27แล้วครับนะก็จอดนะครับจอดตรงนี้นะครับพอเลี้ยวปุ๊บก็จอดเลยคนจะลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกือบทุกคน ลงเลยตรงนี้นะครับ ที่27เราก็เดินมา20เมตร30เมตรนะครับเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอซอย29แล้วอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เขียนว่า29นะครับ นี่ตรงนี้เขียนว่า29ที่ซอย29ตรงนี้นะครับเราก็ดูตรงข้ามกันเลยครับ อ้อเจอแล้วนี่ร้านมือถือ Doctormobile คลินิกนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่ Doctormobile คลินิก ข้ามถนนแล้วนะครับหลังป้ายรถเมล์เจอเลยนะครับ Doctormobile คลินิกอย่างนี้นะครับก็ เข้าได้เลยนะครับผม ส่วนใกล้ๆร้านก็จะมีไทยพาณิชย์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์อยู่นะฮะก็เป็นที่สังเกตให้นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นร้านเกมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในการเดินทางจากทางน้ำนะครับมาที่เส้น ท่าวังหลังนะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ได้นะครับก็6 บาทเท่านั้นนั่งรถต่อเดียวนะครับ